ถ้าจะถามว่าเหรียญบาทตาครุฑมีเหรียญที่เป็นราคาหลักหมื่นหรือหลักหลายๆหมื่นจริงไหมตอบได้เลยครับว่าจริง แต่จะเป็นเหรียญแบบไหน เราไปดูกันครับ สวัสดีครับทุกคนทุกท่านมาพบกับผมคนเดิมในช่อง plp channel fc นะครับและสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมจะมารีวิวและเล่าถึงเรื่องราวของเหรียญหนึ่งบาทตาครุฑปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะครับเหรียญธรรมดาคนหามากที่สุด และเหรียญแบบไหนที่มีราคาหลักหมื่นหรือเหรียญแบบไหนที่นิยมและหายากนะครับ เพราะเหรียญนี้นะครับถือว่าเป็นเหรียญที่ดังระดับประเทศเลยนะครับและมีสตอรี่ที่ยาวนานนะครับ เหรียญที่ผมจะพูดถึงในวันนี้ก็คือ เหรียญครุฑปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดเหรียญครุฑธรรมดาที่คนหากันมากที่สุดเรื่องราวของเหรียญบาทครุฑ จริงๆแล้วก็ดูเหมือนเป็นเหรียญธรรมดาธรรมดาที่เราใช้กันอยู่ทุกๆคนนะครับ หลายๆคนที่มีอายุเยอะๆหน่อยนะครับแน่นอนก็ต้องเคยใช้เหรียญนี้แน่นอนนะครับซึ่งด้านหน้าของเหรียญก็จะเป็นพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้าหรือพ่อหลวงของเรานะครับส่วนด้านหลังก็จะเป็นครุฑตรงนะครับซึ่งบอกระบุพศว่าสองห้าหนึ่งเจ็ดนี้นะครับ ถ้าย้อนกลับไปนะครับเหรียญครุฑที่ใช้กันอยู่ในประเทศไทยนะครับเริ่มใช้กันตั้งแต่สมัยไหนนะครับก็ต้องบอกว่าเริ่มใช้ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่แปดแล้วนะครับ ในสมัยรัชกาลที่แปดนี้นะครับเราใช้เหรียญกระสาบหมุนเวียนเป็นรูปตาครุฑซึ่งด้านหลังจะเป็นครุฑนะครับส่วนด้านหน้าจะเป็นพระบรมรูปของรัชกาลที่แปด ซึ่งปีสุดท้ายที่ผลิตเหรียญตาครุฑก็คือปีสองสี่แปดเก้านะครับของสมัยรัชกาลที่แปด ส่วนรูปแบบของเหรียญครุฑในสมัยรัชกาลที่แปดนะครับก็จะมีด้วยกันทั้งหมดสองแบบเป็นแบบที่หนึ่งเป็นหน้าพระเยาว์นะครับและ แบบที่สองจะเป็นพระพักตร์หนุ่มนะครับซึ่งรูปหน้าของพระองค์ท่านนะครับห่างกันเป็นสิบปีแต่ผลิตในปีเดียวกันนะครับ และบล็อกที่หายากจะเป็นรุ่นนี้นะครับรุ่นที่เป็นพระเศียรโตหรือพระเหรียญรูปแบบทรงเยาว์วัยนะครับ ต่อมาในสมัยรัชกาลที่เก้านะครับเราก็ไม่ได้ใช้เหรียญตาครุฑอีกเนื่องจากเปลี่ยนเป็นเหรียญหนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อยที่เป็นเหรียญหนึ่งบาทตาแผ่นดินนะครับ แต่เหรียญที่เกิดปาฏิหาริย์และเป็นกระแสนะครับถ้าใครย้อนกลับไปดูช่วงนั้นนะครับเรื่องราวของเหรียญตาครุฑที่มีอภินิหารเนี่ยนะครับเพิ่งจะเกิดขึ้นได้ไม่นานนี้เองนะครับ เกิดขึ้นประมาณช่วงปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นี่เองนะครับ ถามว่าเหรียญหนึ่งบาทตาครุฑนี้นะครับ คนอาจจะเกิดการสับสนว่าที่แพงเนี่ยนะครับ มีจริงหรือเปล่า แล้วเป็นเหรียญแบบไหน ตอบได้เลยนะครับว่ามีจริง ก็คือเหรียญบาทตราครุฑที่แจกเป็นขวัญถุงของหลวงปู่ทิมนะครับ ของวัดละหารไร่ที่ออกมาประมาณช่วงปีพศสองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับ ช่วงนั้นนะครับก็จะมีกิ่งชินบัญชรและมีการตอกโค้ดที่หน้าเหรียญนะครับ และโค้ดที่ตอกที่กิ่งชินบัญชรก็เป็นโค้ดเดียวกับที่ตอกที่เหรียญหนึ่งบาทตาครุฑปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ด้วยนะครับ ถ้าจะพูดให้เข้าใจง่ายๆนะครับ โค้ดที่ตอกที่เหรียญหรือวัตถุมงคลในช่วงนั้นนะครับ ก็นำมาตอกที่เหรียญบาทตาครุฑด้วยและมีการแจกเป็นขวัญถุงนะครับ ทำให้เหรียญแบบนี้นะครับ ที่มีโค้ดของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นี่ครับ เป็นเหรียญที่มีราคาแพงเขาเล่นกันหลักหลายหมื่นนะครับ ขึ้นอยู่กับสภาพเหรียญนะครับ แต่ต้องระวังนะครับ เพราะมีเหรียญปลอมออกมาเยอะนะครับ แค่มีโค้ด แต่ถ้าเป็นเหรียญจริงนะครับ โค้ดจะคมชัดแล้วก็จะลึกหน่อยนะครับ ทีนี้พอเป็นกระแสเรื่องของหลวงปู่ทิม ซึ่งเป็นเกจิอาจารย์ดังที่ดังมายาวนานและมีลูกศิษย์ลูกหานับไม่ถ้วนนะครับ พอเกิดเป็นกระแสเหรียญหนึ่งบาทตาครุฑนี้นะครับ ก็มีคนนำเรื่องราวของพรานป่านะครับ ที่มีความเชื่อว่านำเหรียญหนึ่งบาทตาครุฑไปตอกที่ต้นไม้เพื่อป้องกันภูตผีปีศาจป้องกันคุณไสยนะครับ ทำให้กระแสยิ่งเป็นที่ฮือฮาขึ้นมานะครับ ซึ่งเรื่องเล่าพานสุขนี้นะครับ มันก็ไม่ได้สอดคล้องกันเป็นแค่เรื่องเล่าสนุกสนุกที่เล่าต่อๆกันมานะครับ แต่คนก็เอาเรื่องเล่าที่สนุกนี้เอามาเป็นความเชื่อ พอเกิดเป็นความเชื่อนะครับ ตามตำนานพานสุข มันก็เลยทำให้ช่วงที่เปลี่ยนผลัดแผ่นดินเนี่ยนะครับ เหรียญหนึ่งบาทตาครุฑก็เลยมีราคาที่แพงขึ้นนะครับ ทีนี้เรามาดูเหรียญบาทตาครุฑที่เรามีกันอยู่นะครับ เหรียญหนึ่งบาทตาครุฑนี้นะครับ เป็นแบบคิวโปนิกเกิลขนาด ยี่สิบห้า มิลลิเมตร มีจำนวนการผลิตที่ค่อนข้างที่จะสูงนะครับ มีจำนวนการผลิตทุกเหรียญทุกบล็อกอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบแปดล้านเก้าแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน เหรียญนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วก็ไม่ได้เป็นเหรียญที่หายากนะครับ ถ้าดูจำนวนการผลิตแล้ว แต่คนก็นิยมนะครับ ซึ่งอย่างที่เล่าให้ฟังนะครับ เป็น เป็นความเชื่อ ซึ่งบางกระแสก็เชื่อว่าเหรียญครุฑนี้นะครับ มีความศักดิ์สิทธิ์และไม่ต้องปลุกเสกก็ศักดิ์สิทธิ์ได้นะครับ อีกกระแสหนึ่งนะครับ คนก็เอาไปโยงเกี่ยวกับตัวเลขที่เป็นพศนะครับ ก็คือเลขสองห้าและเลขหนึ่งเจ็ดนะครับ พอเอามารวมกันนะครับ ก็จะเป็นเลขมงคลทำให้ยิ่งเป็นกระแสแล้วก็มีราคาที่แพงขึ้นนะครับ นอกจากเหรียญครุฑที่เราเห็นและเหรียญครุฑที่ผ่านมือเราไปนะครับ ก็ยังมีเหรียญครุฑอีกหนึ่งแบบที่ไม่ได้มีในหนังสือคู่มือนักสะสมหรือหนังสือกษาปณ์หรือมีข้อมูลของกรมธนารักษ์นะครับ เป็นเหรียญครุฑที่เรียกว่าเหรียญครุฑแบบนะครับ แต่มีข้อมูลในวงการนักสะสมครับ ในช่วงปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ซึ่งเกิดรัฐประหาร ซึ่งในครั้งนั้นก็เกิดสมาชิกสนชนะครับ หรือที่เราเรียกกันว่าสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาตินั่นแหละครับ ทางกรมธนารักษ์นะครับ ก็เลยจัดทำเหรียญนี้ขึ้นมา ซึ่งท่านอธิบดีกรมธนารักษ์นะครับ ท่านก็อยู่ในสมาชิกสนช ท่านก็ได้ผลิตเหรียญแจกขึ้นมานะครับ ให้กับสมาชิกสนชในยุคนั้น ซึ่งเหรียญนี้นะครับ แจกเป็นคู่ ลักษณะของเหรียญนี้นะครับ ด้านหน้าจะเป็นเหรียญปกติที่เราเห็นอยู่ทั่วๆไปนะครับ ซึ่งมีอยู่ด้านเดียว ส่วนด้านหลังของเหรียญนะครับ จะไม่มีลวดลายใดๆเลยนะครับ จะเป็นเหรียญแบบเรียบเลย ส่วนในวงการนักสะสมเหรียญรุ่นนี้เขาจะเล่นกันเป็นคู่ ซึ่งไม่ทราบจำนวนการผลิต แต่มีการคาดการณ์ว่าจำนวนการผลิตก็จะเท่าเท่ากับจำนวนสมาชิกสนชในช่วงนั้นนะครับ ซึ่งในวงการนักสะสมเหรียญนี้เขาจะเล่นเป็นคู่กันนะครับ คู่หนึ่งประมาณ สามหมื่น ถึง ห้าหมื่น บาทขึ้นอยู่กับสภาพของเหรียญด้วยนะครับ จึงเป็นเหรียญครุฑที่หายากและก็ไม่มีบันทึกนะครับ แต่รู้กันว่าเหรียญนี้มีนะครับ และทั้งหมดก็เป็นข้อมูลของเหรียญครุฑที่เกิดในประเทศนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมและติดตามนะครับ สวัสดีครับ